เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่า บทเรียนของ สถานการณ์วิกฤต COVID-19 ที่ทำให้พวกเราทุกคนลุกขึ้นมาเรียนรู้ นะครับเรื่องของเทคโนโลยีโดยเฉพาะการนำเข้าสู่การเรียนการสอนเนี่ย ผมต้องชื่นชมคุณครูหลายๆท่านแม้จะอายุมากๆนะครับ ท่านก็ยังสามารถเรียนรู้และใช้ได้ผมได้ไปเยี่ยมอยู่บ้างบางแห่งนะครับก็มีคุณครู ที่สูงวัยเหลืออายุราชการอีกไม่กี่ปีท่านก็มีความกระตือรือร้นและสาธิตให้ผมได้ดูว่าท่านสอนและท่านใช้เทคโนโลยีอย่างไร นั่นก็แปลว่า น้องๆที่ได้ยินที่คุณครูหนุ่มสาวทั้งหลายก็คง ได้ตระหนักนะครับว่าท่านทั้งหลายต้องอยู่ไปในระบบนี้อีกนาน 10-20 ปีหรือมากกว่าบางคนนะครับก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานที่ท่านจะต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมได้ไปประชุมอีกเวทีหนึ่งผมได้พูดถึงเรื่องการเรียนแบบ ที่เรียกว่าเป็น credit bank นะครับที่สภาการศึกษา ซึ่งขณะนี้ทางสภาการศึกษาเองก็จะมีคณะอนุกรรมการชุดหนึ่ง ว่าด้วยการเรียนการสอนผ่านดิจิทัลแห่งชาติ ท่านก็อย่าเพิ่งงงนะครับชื่อต่างๆเหล่านี้หลายหน่วยก็ อยากเข้ามามีส่วนร่วม หลายหน่วยอยากมีบทบาทหลายหน่วยอยากตอบแทนสังคมเพราะฉะนั้น ไม่เพียงกระทรวงศึกษาธิการเท่านั้น หลายๆกระทรวงนะครับเช่นกระทรวงดิจิทัลก็ดีนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในเรื่องระบบเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเรา นะครับนั่นผมกำลังเรียนท่านว่า ระบบเทคโนโลยีนั้นมีอิทธิพลต่อเราขึ้นเรื่อยๆ ถ้าท่านใดยังมีความคิดต่างอยู่ว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยววิกฤต COVID-19 ก็ไปแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากเราก็จะเรียนการสอนปกติของเรา ความคิดของท่านไม่ได้ผิดทั้งหมดนะครับแต่ผมอยากให้ท่านทบทวนเพื่อวันข้างหน้าไม่ใช่ทบทวนเพื่อวันที่ผ่านมาและวันนี้ วันที่ผ่านมากับวันนี้ทำอะไรได้ไม่มากหรอกครับเมื่อวานทำอะไรไม่ได้เลยมันผ่านไปแล้ว แต่วันข้างหน้าสำหรับลูกหลานเยาวชนและคนที่ยังอยู่ในระบบต่อไปความคิดตรงที่ท่านคิดอาจจะเหมาะกับเมื่อวานแต่ไม่เหมาะกับวันพรุ่งนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ว่าวิกฤต COVID-19 จะไปอย่างไร สพฐ.คงต้องมุ่งทิศในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ภายใต้ความเหมาะสมของเนื้อหาวิชาบทเรียนกิจกรรม วัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ว่า เทคโนโลยีจะช่วยเหลือสิ่งใดได้บ้างอย่างไร ผมไม่ได้สุดโต่งตรงที่ว่าทุกอย่างต้องเรียนผ่านดิจิทัล เด็กนักเรียนยังต้องเตะฟุตบอลของจริง เด็กนักเรียนยังต้องทดลองปลูกถั่วด้วยของจริง แต่การที่เขาจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ดีนั้น ผมมั่นใจว่าดิจิทัลมีส่วนช่วยให้เขาได้เรียนรู้ทฤษฎี ประสบการณ์ บทเรียนที่มีผู้ทำสำเร็จแล้ว เอามาถอดรหัส เพื่อให้เขาได้ไปทำสิ่งเหล่านั้นได้คล่องแคล่ว ได้ชำนาญ และได้ถูกต้อง ซึ่งเราเรียกโดยรวมว่าเกิดทักษะมากยิ่งขึ้น